มา
Inflatus.
ได้เวลาแล้วป้า
Essence of Dittany.
ตืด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 
Incarcerous. Also. Standard Book of Spells.
ฮาวิกิฮอกกิโยเมกซีริฮอกกิโย
Oppugno, Oppugno.
ออเดซีเย
Stock of Monster Book of Mont Nebula.
ดริปดริปดริปโอมาซีเย
Troll. Inflatus.
ดิบดิบดิบ
Expelliarmus.
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้คุณพร้อมเจอเงี้ยนเงี้ยนไปกับเราหรือเปล่าล่ะ deck ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้มีคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า เงี้ยนเงี้ยนซิ่งทะลุสายฟ้า เติมไปเรื่อยแหละต่อจิ <laughs> deck ที่เราจะนำมาเล่นกันในวันนี้คือ deck ที่เน้นไปทางเงี้ยนเงี้ยนเป็นหลัก ที่จริงมันก็คือ deck แฮร์รี่ปกติแต่ จุดประสงค์ของเราในวันนี้ ไม่ใช่การเอาชนะแต่อย่างใดแต่เป็นการ ซิง ยา แฮกริดซิง you know แฮกริดซิง วันนี้เราจะมาเล่น แฮร์รี่ซิงแฮร์รี่สายซิง นะ ก็คือใช้ Golden Snitch บวกกับแฮกริดแค่นั้น แล้วก็แง้นไปทั้ง map อะ เดินเอาจนกว่ามันจะหมดอะ แง้นไปเลย นะเน้นแง้นอย่างเดียวไม่มีอะไรคลิปนี้ แค่นี้เลย ไม่ต้องพูดมากอยากเล่นละ <laughs> ไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันจะแง้นได้สักแค่ไหนเราจะได้แง้นกี่เกมและเราจะตกเครื่องไปกี่เกม ไปดู คำตอบมันอยู่ในคลิปไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้แล้วยกเว้นเล่น มา เราเจอกับบรึบ อู้ วู้แฮร์รี่เหมือนกันเหรอ น่าจะผู้เล่นใหม่ด้วยนะน่ะ มารอเราช้าๆจุดประสงค์ของเราไม่ใช่การเอาชนะอีกฝั่งแต่อย่างใด โอ้ หมอก
Nebula.
Would you care?
Aquamenti.
Silence.
Expelliarmus.
อย่าพูดมาก
Inflatus.
Protego Totalum.
Oppugno.
รอ
Totum Locomotion.
ทันป้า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 ทันทันป้า
Golden Snitch.
สวย ทัน
Death is but the next great adventure.
Fantastic Beasts Super
ทันด้วยทันด้วย ประเด็นคือเราจะจัดการข้างหลังยังไงดี
Nebula.
ช้าๆได้พาเล่มงามช้าๆได้พาเล่มงาม มีคนเดียวเหรอมีเหมือนกันจ้า อ๋ออ๋ออ๋อ Expelliarmus
Nimbus
อย่าเดินนี่แฮร์รี่ นี่แฮร์รี่เดอร์นี่แฮร์รี่เดอร์แฮร์รี่เดอร์
Sorry.
โอเคจบ ให้มันไปเรารอ10มานาเดี๋ยวเราจะโป๊เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นตอนท้ายคลิปกัน ไปท้ายคลิปอะไรล่ะท้ายเกม Golden Snitch ก็เดิน มีเดินเยอะแยะ เนี่ยมีเดินเยอะแยะ ตาเราละ มีเดินเยอะแยะบอกเลย โอ้โอ้ เขาไม่ให้เราเล่นหรอเขาไม่ให้เราเล่นว่ะ แต่ไม่ตายประเด็นนะ โอ้โหอะไรมันจะว่าวขนาดนั้นอะ อะไรมันจะว่าวขนาดนั้นอะ มีอีก20อะยกเว้นเลือดอะ แตกแค่หมดอะบอกเลยเอาไม่นะ โอ้ โอ้ อ้าว มา ตืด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  ตืดเอ้ยลืมวิ่งเอ้ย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  ตืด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 
Golden Snitch.
เครื่องตก
Nebula.
เครื่องตก
For all who fight against evil.
Inflated. Nimbus 2000.
แปะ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 ตายไปซะ
Nimbus 2000.
เฮียแหละ อ้าว อ้าว ชนะ เลือดเยอะกว่าจ้าโอ้ยเสียงเห็บ เลือดเยอะกว่า โอ้ยยังไม่ทันได้แงนเลยอะ โอ้โห เนี่ยมือใหม่หัดดิฟ <laughs> คือด้วยความที่ ลูเบอัสแฮกิตของเรา เวลแค่14เท่านั้นเพราะงั้นน้องจะค่อนข้างเปราะบาง ไม่มีบวกเลยแฮกิต ไม่มีบวกเลย แฮร์รี่เราไม่มีบวกแฮกิตเลยสักเอ็กโคเดียวหามาประมาณ4เอ็กโคอ่ะ ไม่เจอเลย โอ้โหเพราะงั้นก็ต้องทำใจนะจุดๆนี้แต่ว่า ถือว่าได้เล่นละ <laughs> แต่ยังไม่สะใจเลย ไปต่อ แง้นมากกว่านี้ เมื่อกี้ยังเดินไม่ครบเลย แต่เกือบละเกือบภาพตัดโอเคสวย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 
Golden Snitch.
เขาจะกดเล่นสนิทแล้ววะ
Nebulous.
แฮร์รี่
Would you care for a silent?
กดเล่นสนิท
Golden Snitch.
ตรงนี้
Expulso.
Expelliarmus.
เอานี่อันนี้
Oppugno.
อ้าว
Let's make this short and sweet.
อ้าว ตายแล้ว
Death is but the next great adventure.
Incarce Whizbang.
อ้าว
Inflatus.
Standard Book of Spells.
อ้าว
Nimbus 2000. Ooh,
โอเค
that was not like me at all.
เราต้องเก็บไม้กวาดเอาไว้อะไม่โดนจ้า
Accio.
Nebulous.
Norwegian Ridgeback. Side along apparition.
Phoenix. Expelliarmus.
Atmosphere Charm.
Fantastic Beasts Suitcase.
Nebulous. Expulso.
โดนดูดไปแล้ว
Inflatus.
Expelliarmus.
โอเคก็ยังนั้นอยู่ดีใช่ไหม
All right, everyone, we're in this together now.
Inflatus.
โอ้ โอ้
Incarce Whizbang.
Nimbus 2000.
ไม่จ้าแล้วก็มาโดนโอ้ รีบ
Standard Book of Spells. Wands up! Portals.
Expelliarmus.
Sorry, mate, I'm done for.
โอเคถือว่าได้ ใบ
Bewitched Snowball.
ปาก ลำไส้เคลื่อนหนูบอกเลย
Nimbus 2000. Thunderbird. Expulso.
Inflatus.
Nebulous.
Oppugno.
Atmosphere Charm.
Nimbus 2000.
Fantastic. I'm too old for this.
Super.
Golden Snitch.
กดสนิทจ้า
Norwegian Ridgeback.
Expelliarmus.
Golden Snitch.
Shall we begin?
Expelliarmus. Oppugno.
Standard Book of Incarcerate. Whizbang.
Nimbus 2000.
Failure?
เอาจริงๆมือใหม่โคตร
Oh my. Orb of water.
ตืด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 โดกิปิกาปิโยเน กิซีริฮอกิโยเนปซีเย
Golden Snitch. Thunderstorm. Expelliarmus.
ดิฟ
Tebo's Assault.
Expelliarmus.
แอปเปิลซีเย ดริปด ริปดริป
Atmosphere Charm.
วันเกมิกิโยทอเกยีปิทอ
Golden Snitch.
กิโย
Standard Book of Spells.
Golden Snitch.
ได้หรือเปล่าล่ะจับได้หรือเปล่าล่ะ จับได้หรือเปล่าล่ะ
Phoenix. Whomping Willow.
Expelliarmus.
Time Turner.
เมื่อวันนี้วิกิโยทอเปยีปิทอกิโย
Totum Rudimental. Expulso.
อะ
Epistory.
อะ
Oppugno.
Incarcerate.
Inflatus.
Whizbang.
Nimbus 2000.
เออ
Expelliarmus.
เออ
Golden Snitch.
Expelliarmus.
เออ
Inflatus.
เออ
Inflatus.
Nimbus 2000.
ชู บ yeah โอ้ย ย่าเรามัน ฟาดอยู่ละ เอาจริงๆ ตอนขี่แฮกิตอะสมองโคตรโล่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีอะ รู้แค่ว่าต้องดิปอะ เออเฮ้ย เอาจริงเมื่อกี้มีการ จุ๊บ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 อยู่นี่ ยา อ่ะ โอเควิสแบงโซกูด หัวโล่งมากรู้แค่ว่าต้องดิปอะรู้แค่ว่าต้องวิ่งอะ จำเป็นไหมไม่รู้แต่ขอวิ่งไว้ก่อน เด็กนี้มันนะกรุณาคาดเข็มขัดไว้ให้ดี เพราะแม่หมอคนนี้จะพาซิ่ง ดูหน้าซะด้วยโอ้โห แม่หมอสายซิ่ง <laughs> อาวาเกมิกิโยมา มา เจอกับ ใครกันที่จะรับแรงกระแทกของการดริฟของเรา ย่ามา อ๋อไอเราก็คิดว่าจะเป็นเฮอร์ไมโอนี่ จะได้เล่นสักหน่อย
Thunderstorm. Nimbus.
Would you care? Help will always be given at Hogwarts to those who ask for it.
Golden Snitch. Expelliarmus.
I'm going to bed after a very, very long day.
Atmosphere Charm.
โอ้โหมันหลบอ่ะมันหลบอ่ะ
Phoenix. Incendio.
ยา
Expelliarmus.
อย่าเพิ่งใช้ skill อะไรก่อน
Nebulous.
อะ มันจะคิด ผิด
Stock of Monster Book of Monsters. Inflatus.
โอเค รอ skill ได้ละ เดินจ้าเดินมีเยอะแยะ
Wands up.
Expelliarmus. Expelliarmus.
ทำ challenge ไม่เดินหรอทำ challenge ไม่เดินหรอ อ๋อเดินอยู่
Inflatus.
อ๋อเดินอยู่
Expelliarmus.
All right, everyone, we're in this together now.
อย่ามา skill
Confringo.
Defeat is only temporary.
That's not how you play Wizard's Chess.
Carry on.
Nebulous. Nimbus 2000. Incendio.
เย่ นี่แน่ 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 11ยังไม่พอ
Golden Snitch. Stack of Monster Book of Monsters.
เราว่าเราได้เวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเงียนใส่พวกนี้แหละมา
Expelliarmus.
เออ
Oppugno. Nebulous. Confringo.
มา โว้ตืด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 
Golden Snitch.
ว้า ว
Expelliarmus.
ว้า
Nebulous.
ว อาจารย์เวฟ
Incendio.
อาจารย์เวฟ อ่ะโอ้
Oppugno.
อะไรก็ไม่รู้
Expelliarmus. Nimbus 2000.
นี่แน่ มันเงียนได้แป๊บเดียวเองอ่ะ
Expelliarmus.
โอ้ย
Inflatus.
เดินหน่อยเฮ้ย
Expelliarmus.
จะตายนะเฮ้ยจะตายนะเฮ้ย
Stack of Monster Book of Monsters.
จะตายนะจ๊ะ จบละ
Inflatus. Confringo.
เดินหน่อยเฮ้ยมันเล็งง่ายเออเดิน หน่อย
Just another exam.
Expelliarmus. Oppugno.
อ้าว
Nimbus 2000. Incendio. Expelliarmus.
โว้โว้โว้
Inflatus.
Oh, this isn't what the book said.
เดี๋ยวนะทำไมอยู่ดีเลือดก็หายอ่ะ
Nebulous.
ไม่มี
Oppugno. Nimbus 2000. Book of Monsters.
โอ้โหแล้วทำไมอยู่ดีๆเลือดก็หายอ่ะ โดนอะไรไปวะ โดนอะไรไป โดนอะไรเข้าไปอ่ะ หรือเลือดมันไม่มีตั้งแต่แรก เอา อุ้ย นี่มันคลิปดิฟนะ แฮเกียร์14มันดิฟไม่ไปอ่ะมันดิฟไม่รอดอ่ะ มันโดนสะกิดมันก็ตกแล้ววะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราต้อง ไม่นะ ไป ใครมันจะต้านทานพลังแห่ง โตเกียวดิฟนี่ไปได้ ยะ <laughs> นี่ไงล่ะ ใครจะต้านก็เจอ11ตาต่อเนื่องเลย <laughs> 18ใครจะต้าน นี่แหละคนต้าน โอ้โห กดสนิช
Would you care? Help will always be given at Hogwarts to those who ask for it.
Expelliarmus.
อย่าให้เขาเล่น
Expelliarmus.
อย่าให้เขา skill
Join you.
อย่าให้เขา skill อย่าให้เขา
Inflatus.
skill 3
Oppugno.
Standard Book of Spells.
4
Nimbus 2000.
โอเค
I'm going to bed after a very, very long day.
Kelpie. Obscurus.
Antipodean Oakamar.
เอาไปจ้ะ
Glacius.
Expelliarmus.
I see a nest of nargles.
Snowballs.
เคียวปี้มาเคียวปี้ดีมากเคียวปี้
Fortis.
รอป้า
Golden Snitch.
18เดินพออยู่เดินพออยู่ รอป้าเท่าป้ารอป้ารอป้า ไม่ใช่7ไม่ใช่7ไม่ใช่7จะเดินมาเก็บปะล่ะ
Nebula.
Bewitched Snowballs.
Shall we begin?
Inflatus. Oppugno.
Oppugno!
Nimbus 2000.
จะรอมาเดินเก็บปะล่ะ
All right, everyone. We're in this together now.
Expelliarmus.
Incendio.
ออป้า
Expelliarmus.
Obscurus.
ป้าต้องไม่ตา
I'm done for.
ย
Nebula.
ป้ายังหายใจอยู่
Glacius.
เอาไม่โดนป้า
Inflatus.
ไม่โดนป้า
Sectum Sempra.
เอาไม่โดนป้าอีกเอา แล้วเดี๋ยวนะเลือดหายไปไหนอะ
Defeat is only temporary.
ทำไมเลือดหมด แล้วล่ะ
Carry on.
ทำไมเลือดหมดแล้วล่ะ ก็เติมสิ
Incarcerous. Whizbang.
Nimbus 2000.
Incendio.
โอ้
Bewitched Snowballs.
มา Hey live in Tokyo make it city Tokyo เอามาสิ
Obscurus.
Expelliarmus.
yes
Expelliarmus.
yes
Don't even bother.
ใครมันจะต้านทานนะ ใครมันจะต้านทาน ไหว
Sectum Sempra.
Inflatus.
นี่แน่
Oppugno. Expelliarmus.
ใครมันจะต้านทานไหวบระอีของพี่เขา
Incarcerous.
Incendio!
Expelliarmus.
หลบได้หรือเปล่า
Inflatus.
อืม อืม
Oppugno. Expelliarmus.
อ่ะ อืม
Places.
อืม
Expelliarmus.
ใครมาจะต้านทานโตเกียวดิฟเราได้ เออ นี่คือพลังโตเกียวดิฟดื้อ <laughs> โอ้ เราก็ลกอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ ไปต่อ ตืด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  แต่เวลมันน้อยไงมันแบบมันดิฟไม่มันเท่าไหร่มันตกเครื่องง่าย มันจะดิฟมันกว่านี้ถ้าแบบ นะอะไรถ้าเวลเยอะกว่านี้มันจะดิฟมัน อันนี้แบบโดนสะกิดทีเดียวก็ตกเครื่องแล้วโอ้โห ฮัลโหลคนไปไหนกันหมด อ๋อโอเคมาแล้ว โอเคโอเคคนมาแล้ว เจอกับผู้ได้ พรึบ โอ้ my god อ๋อฮะ
Expulso.
อ๋อฮะ
Erumpent.
Would you care silence?
Inflatus.
Help will always be given at Hogwarts to those who ask for it.
Oppugno. Nimbus 2000. Oppugno. Incarcerous. Nimbus 2000. Expelliarmus.
Death is but preparing to bed after a very,
เออเขากะผิด
very long day.
เขากะเลขผิด
Acromantula Venom.
อ้าวเราว่าเราน่าจะได้ดิฟว่าตาเนี้ย
Nebula.
เราว่าเราน่าจะได้ดิฟว่าตาเนี้ย
Spider.
ฮะเวล 9 อ๋อ
Time Turner.
จาก
Oppugno.
บุ๊ก
Inflatus. Oppugno.
แปลกๆคนนี้แปลกๆ
Expulso. Golden Snitch.
โกลเด้นสนิกกว่าจะมา
Ashen Epitome.
เราก็ปล่อยเขาฮิวแบบนั้นเลยนะ ใช่เราปล่อยเขาฮิวแบบนั้นเลย
All right, everyone. We're in this together now.
Stand back.
Inflatus.
อย่า
Inflatus. Oppugno.
Oppugno.
อย่า
That's it for me. Good luck.
อย่ามาลังแก
Nimbus 2000.
เปียปลาเปียปลาเปียปลา อย่า
Inflatus. Oppugno.
Oppugno.
อย่าเข้ามา
Expelliarmus.
ออกไป เออรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยเออรับหน่อยรับหน่อย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เขาไม่ใช่วิดแบงหน่อยเหรอเขาเล่นการ์ดอะไรอ่ะ วิดแบงเออกว่าจะออกวิดแบง
I'm too old for this.
โอ้แต่วิดแบงออกวิดแบงออกทีเดียว วิดแบงออกทีเดียวเลือดจะหายเลือดจะหมดหลอด วิดแบงออกทีเดียวเลือดจะหมดหลอด เอาวะ มา ได้เวลาแล้วป้า ตืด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 
Standard Book of
ฮาวิกิโยกิโยเมกซีริฮอกิโยออเดซีเย
Stock of Monster Book of Monsters.
ดิบดิบดิบโอมาซีเย ดิบดิบดิบ ฮาลิกิทอกิโย เดี๋ยวนะ ตืดตืดตืด อ้าว ลาก่อน <laughs> ฮาวอลเลกิกิโยทอกิยิดิทอกิโยออน พูดมัว โอ้ เล่นไปเยอะมาก แพ้ไปหนึ่งรอบไป อีกสักเกม แล้วก็เจอกับคนดับมัน <laughs> เอาล่ะได้เวลาแม่หมอโชว์พลัง18 18 18คนเดิมปะเนี่ย คนละ18กันแหละวิว18ใครๆก็มี ยกเว้นเรา
Would you care? Help will always be given at
Do you mind if I join you?
Standard Book of Spells.
Hogwarts to those who ask for it.
Inflated. Oppugno. Nimbus 2000.
เอาออกไปก่อน
Incendio.
I think I see a nest of
I'm going to bed after a very,
นี่แน่
very long day.
นี่แน่
Headless Hunt.
โอ้จะโอ้ยโดนด้วย
Crystal Ball.
โอ้คริสโตบอลว่ามีคนใช้ว่า
Golden Snitch.
damage ล่ะ51
Whiz Bang.
เอา
Glacius.
ไม่ใช้เกเซียสก่อนเหรอเอา
Obscurus.
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
Sectum Sempra.
เออแล้วนกก็บินเข้ามาหา โอเค รอป้ารอป้ารอป้า
Nebula.
Nebulous.
รอป้ารอป้ารอป้า
Incarcerous.
Stupefy.
Incendio.
มา
All right, everyone. We're in this together
Inflatus.
ถึงเวลากูแล้ว
now.
No.
Looks good to me.
ถึงเวลากูแล้ว
Expelliarmus.
ถึงเวลาแล้ว
Nimbus
นี่
Standard book of
2000.
แน่
spells.
โดนซะบ้าง
Places.
Nebulus.
Fantastic Beast Suitcase.
Whooper.
มีกูเปอร์ด้วยมาจากไหน
Monster Book.
Oppugno.
อย่ามาลังแกป้าออกไป
Acromantula.
แต่ว่าเราได้เวลาทิปละ
Mooncalf.
Expelliarmus.
อย่ามาเต้น
Nimbus 2000.
อย่าเต้น ที่จริงเขาเต้น
Whizbang.
โอ้โห
Defeat is only temporary.
ป้าหาย
Carry on.
ป้าหาย14แล้วว่าเราดิฟพอละ
Incarcerous.
แล้วว่าเราดิฟพอละ แล้วว่าเราดิฟพอละ
Nimbus 2000.
ว้าย ตืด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 
Bewitched Snowball.
Inflatus.
ตืด
Expelliarmus.
อ่ะ no ตืดตืดทำอะไรคะคุณพี่คะคุณพี่ทำอะไรคะคุณพี่คะ
Incendio.
Oppugno.
คุณพี่ทำอะไรคะคุณพี่คะ
Sectum Sempra.
Nebulus.
คุณพี่
Standard Book of Spells.
Inflatus. Expelliarmus.
คุณพี่
Expelliarmus.
คุณพ
Just get this over with.
ี่
Expulso.
คุณพี่
Incendio.
Nebulus.
คุณพี่ทำอะไร
Inflatus.
อย่านะ
Expelliarmus.
ออกไปอ่ะ เอ้า
Incarcerous. Whizbang.
ไม่โดนอีกแล้ว
Expelliarmus.
ท้อแท้
Oppugno.
ตายซะ
Nimbus 2000.
เปีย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 
Glacius.
อ่ะ เอาสักดอกแล้วกัน
Inflatus.
<laughs> อย่า ยังคงมั่นได้ถึงตอนสุดท้าย เป็นยังไงล่ะพลังแห่งโตเกียวดิฟ ใครมันจะมาอาจต้านได้ นะจ๊ะ อ่ะ ก็จบกันไปสำหรับ แฮร์รี่โตเกียวดิฟนะจ๊ะใครอยากจะแงนแงนคลิปนี้ แงนแงนให้ดูแล้ว อะไรพูดอะไร เอาล่ะก็จบกันไปสำหรับคลิป แฮร์รี่แงนแงนนะโตเกียวดิฟนี่คือต้องเข้า มันเล่นมันมาก เอาล่ะก็จบกันไปสำหรับ คลิปพูดรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ ช่างมันเถอะนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you later แล้ว ไว้เรามาดิฟกันใหม่ เจอกันฮาริกิทอกิโยซอดีซิกิซอกิโย ตืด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